เทพทวารบาลกับบุตรชายจอมซน ครั้งหนึ่งณสรวงสวรรค์อันแสนสงบสุขเทพเจิ้นเทพทวารบาลผู้มีหน้าที่รักษาประตูสวรรค์ ต้องเผชิญกับความปวดเสียเวียนเกล้าจากเจียหลงบุตรชายจอมซน เจียหลงซุกซนเกินกว่าใครจะคาดคิดชอบแอบหนีเที่ยวเล่นไปทั่วสวรรค์ วันหนึ่งเจียหลงแอบไปหยอกล้อเหล่าเซียนจนเกิดเรื่องวุ่นวาย เทพเจิ้นต้องรีบตามไปแก้ไขสถานการณ์ เจียหลงชอบการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสวนท้อพันปีที่อยู่สุดขอบสวรรค์ เจียหลงจึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาสวนท้อในตำนาน โดยไม่บอกกล่าวเทพเจิ้นผู้เป็นบิดา การเดินทางของเจียหลงเต็มไปด้วยอุปสรรคและเรื่องราวชวนหัวมากมาย ระหว่างการเดินทางเจียหลงได้พบกับเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ เทพธิดาเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาลให้เจียหลงฟัง เจียหลงรู้สึกทึ่งในความรู้ของเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ และเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ เมื่อเทพเจิ้นทราบว่าเจียหลงหายตัวไปจึงออกตามหาบุตรชายทั่วสวรรค์ ด้วยความเป็นห่วงเทพเจิ้นจึงขอความช่วยเหลือจากเทพต่างๆ จนได้ทราบว่าเจียหลงมุ่งหน้าไปยังสวนท้อพันปี เทพเจิ้นจึงรีบตามไป ในที่สุดเจียหลงก็เดินทางมาถึงสวนท้อพันปี เขาได้พบกับเทพแห่งสวนท้อ เทพแห่งสวนท้อต้อนรับเจียหลงอย่างอบอุ่น และมอบผลท้อวิเศษให้เจียหลงได้ลิ้มลอง รสชาติของท้อวิเศษทำให้เจียหลงรู้สึกสดชื่นและมีพลัง เทพเจิ้นตามมาถึงสวนท้อพันปีและได้พบกับเจียหลง เทพเจิ้นโกรธมากที่เจียหลงหนีเที่ยว แต่เมื่อเห็นว่าเจียหลงปลอดภัยดี เทพเจิ้นก็รู้สึกโล่งใจ เทพเจิ้นอบรมสั่งสอนเจียหลงถึงความผิดที่ได้กระทำ เจียหลงสำนึกผิดที่กระทำลงไป และสัญญาว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก เทพเจิ้นและเจียหลงปรับความเข้าใจกันทั้งสองกอดกันด้วยความรัก เทพเจิ้นตัดสินใจพาเจียหลงกลับไปยังประตูสวรรค์ ระหว่างทางกลับ เทพเจิ้นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรับผิดชอบ และหน้าที่ของการเป็นเทพวานบานให้เจียหลงฟัง เจียหลงเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของหน้าที่ที่บิดาแบกรับไว้ เจียหลงเริ่มมีความคิดที่จะช่วยเหลือบิดา เมื่อกลับถึงประตูสวรรค์เจียหลงเริ่มฝึกฝนวิชาต่างๆ เพื่อที่จะเป็นผู้ช่วยของเทพเจิ้น เจียหลงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มที่ เทพเจิ้นรู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง มีปีศาจร้ายบุกเข้ามาในสวรรค์ เทพเจิ้นต้องออกไปต่อสู้กับปีศาจเพื่อปกป้องประตูสวรรค์ เจียหลงเห็นบิดาต่อสู้อย่างยากลำบาก จึงตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยความกล้าหาญและไหวพริบเจียหลงสามารถเอาชนะปีศาจได้สำเร็จ เทพเจิ้นรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเจียหลงเป็นอย่างมาก เทพเจิ้นและเจียหลงร่วมกันปกป้องประตูสวรรค์ให้พ้นจากอันตราย ตั้งแต่นั้นมาเจียหลงก็กลายเป็นผู้ช่วยของเทพเจิ้นอย่างเต็มตัว ทั้งสองพ่อลูกร่วมกันรักษาประตูสวรรค์ให้สงบสุขตลอดไป เรื่องราวของเทพวานบานและบุตรชายจอมซนกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา